สวัสดีครับ พบกับช่อง Ble Channel นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดู การทำสาวต้นมะนาวนะครับ ก็คือมะนาวต้นที่ผมจะให้ดูหลังจากนี้เป็นต้นที่มันแก่แล้วนะครับก็มีการตัดใบออกนะครับ เหลือประมาณ 1 เมตร หลังจากนั้นเราก็ นำมะนาวพันธุ์ดีนะครับ มาทำการเสียบยอดนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าตอนนี้ผ่านไป1เดือนมันจะโตขนาดไหนนะครับ ไปดูกันเลยครับ นะครับ กิ่งนี้ก็เป็น มะนาวนะครับ ที่ผ่านการเสียบยอดมาแล้ว1เดือนนะครับ สังเกตว่ามันโตค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ ส่วนกิ่งอื่นๆนะครับ ก็รอให้มันแตกแขนง แล้วเดี๋ยวเราก็มาเสียบยอดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างการ ทำสาวมะนาวนะครับ ก็คือเราอยากได้มะนาวพันธุ์ไหน มีทั้งพันธุ์ไร้เม็ดนะครับ มีทั้งพันธุ์แป้นพวงพิจิตร มี แป้นลำไผ่นะครับ เราก็เอาหลายๆพันธุ์มาไว้ในต้นเดียวกันนะครับ วันนี้ก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ